พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช 2567 ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และสุจริต ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมนำมาปฏิบัติ ตามให้สืบไป ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยยิ่งนี้ พระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพ และพระบารมีเกริกไกรแต่ไพศาลตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าอุดรธานี ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา นานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะทั้งปวง ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา หน้าที่และความรับผิดชอบในการควรข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมนำคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่ง ข้าพระพุทธเจ้านางอรยา สุทธิชาติ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี ความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระคุณยบาท
พร้อมกันเลยไหม
พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม ข้าพระพุทธเจ้า เอามโนและศิรกาย ประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสลิดดัง วางไว้หฤทัย จะถวายชัย ชัยโย มียาวแค่เดียวก่อน
อ้าว ผู้ใดมา ใครมาดึงผม